แปดสิบ ปีแห่งความหลัง ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สง่า นิลวรางกูร ครูแพทย์แห่งวงการโรคไต เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เด็กชายสง่า นิลวรางกูร ได้ถือกำเนิดที่จังหวัดนครปฐม เป็นบุตรของนายสาครและนางสุดใจ นิลวรางกูร จบแพทย์ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล หลังจากนั้นได้เดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ เมืองแมนเชสเตอร์ ด้วยทุน British Council กลับมารับราชการที่หน่วยโรคไต ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล โดยมีอาจารย์รจิตบุรีเป็นหัวหน้าสาขา ทำงานกันอยู่สองคนในสมัยนั้น ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ผู้ป่วยไตวายเฉียบพลัน ได้ใช้วิธีล้างไตทางช่องท้อง ต่อมาอาจารย์รจิตบุรีและอาจารย์สง่านิลวรางกูร ได้เป็นผู้บุกเบิกการฟอกเลือดทำไตเทียม เป็นครั้งแรกของศิริราช และถือได้ว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทย เครื่องไตเทียมได้ช่วยชุบชีวิตใหม่ให้กับผู้ป่วยและครอบครัว ต่อมาไม่นาน อาจารย์รจิตบุรีได้ไปอยู่โรงพยาบาลรามาธิบดี ต่อมาจึงได้อาจารย์พิสิทธิ์จิรวงศ์มาร่วมงานด้วย
อาจารย์เป็น <coughs> หัวหน้าหน่วยไตที่อายุน้อยที่สุด อาจารย์ก็เลยต้องต่อสู้ เพื่อสร้างความเจริญให้หน่วยไต ไอ้ความทุ่มเทของอาจารย์เนี่ย แม้แต่ไม่สบายก็ยังต้องมาทำงาน นั่งรถเข็นมาทำงานก็ยังต้องมา
อาจารย์สง่าได้คิดริเริ่มให้ผลิตเครื่องไตเทียมเอง โดยมอบให้คุณดนัยกวยอภัย เป็นผู้ดำเนินการจนได้รับรางวัลที่สาม ประเภทสิ่งผลิตอุปกรณ์การแพทย์ จากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อาจารย์สง่าเป็นครูที่สนใจนักศึกษา ได้ตั้งใจสอนอบรมวิชาความรู้ ท่านได้ชื่อว่า เป็นครูแพทย์ที่เข้มงวดและละเอียดถี่ถ้วนในการตรวจผู้ป่วย ท่านได้ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างแก่แพทย์อนุชนรุ่นหลังตลอดมา โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย จนกระทั่งคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ได้มอบรางวัลครูแพทย์ดีเด่นของเจ้าพระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดี ติดต่อกันถึงสองปีซ้อน ด้านชีวิตครอบครัว ท่านอาจารย์สง่าได้สมรสกับคุณจันทนานินวรางกูล มีบุตรธิดารวมสามคน บุตรชาย คือนายแพทย์สุกิจนินวรางกูล มีธิดาอีกสองคนต่างได้รับการศึกษาต่อจนจบจากต่างประเทศ มีอาชีพการงานที่มั่นคง ชีวิตส่วนตัวนั้น อาจารย์เป็นผู้สนใจธรรมะปฏิบัติอย่างยิ่ง ได้เดินทางไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าบ้านบ่อร้าง จังหวัดสกลนคร เป็นประจำทุกปี นอกจากนี้ อาจารย์ยังสนใจงานวิจัย โดยร่วมกับแพทย์หญิงวิภาดา ชาวกุล นายแพทย์วัฒนชัย สุแสงรัตน์ และศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงสุมาลี นิมมานนิต พร้อมทีมงานบุกเบิก เรื่องงาน อาร์ ที เอ จนเป็นที่ยอมรับในวงการแพทย์ไต และอาจารย์ยังเป็นผู้ริเริ่มหาเงินทุนหน่วยไต จากผู้มีจิตศรัทธาบริจาคให้ไว้ในศิริราชมูลนิธิ เพื่อเป็นสวัสดิการและงานค้นคว้าวิจัยของบุคลากรในหน่วยโรคไต
ความดีในตัวอาจารย์มีสามประการ ข้อที่หนึ่ง อาจารย์มีความตั้งใจ ในการปฏิบัติงานของหน่วยโรคไตเป็นอย่างมาก ท่านมีความสนใจในทุกๆเรื่องทุกรายละเอียด การตรวจผู้ป่วยท่านก็ให้ความละเอียดละออกับผู้ป่วยเป็นอย่างมาก ข้อที่สอง เอ่อ ความเป็นครู ท่านสอนทุกอย่างนะคะแม้แต่ตัวดิฉันเองเหมือนกันค่ะ มาจากวิบูลลักษณ์อ่ะทำอะไรไม่เป็นเลย ท่านสอนตั้งแต่ฉีดยาเจาะเลือด นะคะ สอนให้น้ำเกลือสอนทุกเรื่องแล้วท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ข้อที่สามความเป็นผู้มีคุณธรรมเมตตาสูง เพลินปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ดิฉันทำ เอส เอ็ม อี แล้วก็เกิดพลาดพลั้งเกิดสงครามอ่าวเปอร์เซีย ก็หมดเนื้อหมดตัว ท่านก็พาดิฉันไปฝึกไตเทียมกับพี่สิริรัตน์ที่ชั้นสามไตเทียม ให้ฝึกตามไตเทียมทุกเย็น จนกระทั่งฝึกอยู่สองปี จนกระทั่งสามารถเริ่มไปทำมาหากินได้ที่โรงพยาบาลธนบุรี แล้วก็สุดท้ายก็มาทำที่โรงพยาบาลสงฆ์มูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย จนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวส่งลูกเรียนต่างประเทศประสบความสำเร็จกันทุกคน
นับว่าอาจารย์ได้ทำหน้าที่ทั้งเป็นแพทย์ เป็นครู เป็นนักวิจัย และที่สุดคือ การเป็นผู้เล็งเห็นการไกล การก่อตั้งวอร์ดไตเทียม และหอผู้ป่วยโรคไต และห้องปฏิบัติการหน่วยโรคไต
อาจารย์เป็นคนรู้จริง รู้ลึก ไม่ว่าอาจารย์จะทำอะไร อาจารย์จริงใจ จริงจัง แล้วก็อาจารย์จะหาข้อมูลมาให้พวกเราเสมอ อาจารย์มีความรับผิดชอบสูงค่ะ ไม่ว่าอาจารย์จะสั่งอะไร เกิดผิดพลาดประการใด อาจารย์รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
ถือได้ว่าเป็นปูชนียบุคคลแห่งวงการแพทย์โรคไต ที่พระคุณของท่านจะได้จารึกไว้ให้พวกเรา ชาวหน่วยไตศิริราช และผู้ป่วยโรคไต จะได้จารึกไว้ชั่วกัลปาวสาน
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง
พฤกษ ภกาสร
เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามอง
อีกกุญชร อันปลดปลง โททนเสน่งคง
ครูนั้นยังหลังคอง
สำคัญหมายในกายมี
ในเกียรติของตนเสมอ
นรชาติติวางวาย
มา
มลายสิ้นทั้งอินทรีย์
ที่ทำงานช่างสุด
สถิตทั่ว
กันดารในป่าดงไพร
แต่ชั่วดี ประดับไว้
ถึง จะไกล
ในโลกา
ก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่า ไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายจวนได้เวลา เห็นสิทธิ์รออยู่พร้อมหน้า ต้องรีบมาทำการสอน ไม่มีเวลา